หลาย ๆ บ้านจะเป็นอย่างนี้เนาะลูกไม่ฟังแม่เลย ลูกไม่ฟังแม่เลยคือแต่จริงๆอ่ะแม่รู้ไหมไอการที่เราไปบอกว่าคนคนนี้ไม่ฟังเราอ่ะ จริง ๆ แล้วเราอ่ะ ไม่ได้ฟังคนคนนี้ก่อนมากกว่า วันนี้แม่ลองเปิดใจดูสิว่า ฟังลูกจริง ๆ นะ ฟังจริง ๆอ่ะแค่ฟังอ่ะ เพราะว่าเด็กวัยรุ่นบางคนอ่ะไม่อยากได้ solution โดยเฉพาะการไปสอนเหมือนเป็นการตอกย้ำเขาอ่ะสองการที่เราไม่ได้ฟังบางคนก็ไปตัดสินลูกด้วยนะเฮ้ยเนี่ยแม่เคยบอกแล้วไงจำไม่ได้หรอว่าเนี่ยเราอยากมีแฟนเราอยากคบคนนี้เห็นไหมคนนี้มันไม่ดีจริง ๆ แม่บอกแล้วไงมีอคติในสิ่งที่ลูกต้องการสื่อสารอันนั้นเราไม่ได้ฟังลูกจริง ๆ กับอันที่สามฟังแล้วก็ไปสอนอีก เช่น แม่เคยสอนแล้วใช่ไหมแม่อาบน้ำร้อนมาก่อน ก็แม่บอกแล้วไงหรือว่าวันนี้ลูกมาปรึกษาเราว่ะลูกมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นปัญหาได้โอกาสสอนแล้วว่ะสอนเลยละกัน เนี่ยต้องได้เกรด4นะ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าต้องขยันเรียนพิเศษเพิ่ม ต้องลดเกมลงเนี่ยแม่สอนแล้วไงอย่าติดเพื่อนเนี่ยแบ่งเวลาให้ได้ดิอันเนี้ยลูกก็จะ shut down กับเราเลยว่าไม่ฟังเราละ